ว่าแต่ว่าเวลาว่า
ครับผมสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขสุขคนพี่น้องครับผม
น้ำข้างล่างแล้ว
มายามดังพี่น้องครับผมกับบรรยากาศเช้าๆครับพี่น้อง นี่ก็ น้ำก็ลงนิดหน้อยเลยพี่น้องครับผม ลงประมาณจาก หาเส้นนี่แหละครับพี่น้องครับผม จากถ่ายบ้านครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้ง บรรยากาศรอบๆพี่น้องครับผม เป็นทางตะวันออกบ้านครับผม ตะวันออกบ้านน้องข่า พี่น้องครับมองนี่เป็นดอน ทางนี้เป็นดอน เป็นดอน ไปไหนก็เป็นห่วยครับพี่น้องครับเป็นสายห่วย ไปทาง ฝายประตูระบายน้ำครับ ครับอันนี้เป็นถนนเขาไปบ้านน้องข่าพี่น้องครับผม ทั้งหมดยามด่างพี่น้องครับปานทะเลพี่น้องครับผมปื้อพี่น้อง เป็นคลื่นเลยครับผมโอ้อันนี้เป็นเขาแล้วเห็นปลายเขาแล้วต้นนี่ น้ำลงเนี่ยเราเห็นปลายเขาแล้วครับผมนี่
บ่มีประโยชน์แล้ว
เขานี่เน่าแล้วครับพี่น้องครับผมมึงสังเกตเบิ่งเขา เห็นน้ำท่วมนี่ปลายเขานี่มองนี่ท่วมหัวแล้วครับพี่น้องครับตั้งขนาดเขาเห็นท่วมหัวแล้ว
เอามันปงยอดเสยว่ะ
เอาไปไปเจ็ดจัดหน่อยกันแล้ว คือเพิ่นไปปลาบอลได้เพิ่นไหม ครับมายามดังนะพี่น้องครับผม มา สังเกตเบิ่ง ต้นไม้ต้นไหลน้ำท่วมเพียงไรแล้วพี่น้องครับผม ปลาหยังปลาหน่อยต้นไหมบอลยมยมนี่มันบ่
น้ำเริ่มนี่แล้วปลาน้อยเริ่ม
ปุ่น นี่ท่วมหมดเลยพี่ต้นกล้วยพี่น้องครับ ต้นกล้วยนี่บ่ยั่งนี่เนาะต้นกล้วยเนาะเป็นจังซี่ลักษณะจังซี่แล้ว นี่มันต้นย่างพี่น้องครับ ต้นย่างนี่ ต้นตะกู โอ้ พี่ต้นพุ่นต้นหนึ่ง ต้นมะฮุ่งถ่วมมาเลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปหัน ไปไปเออหญ้าหมองนี้ไหมหญ้าบ่ตายเสียวะเนาะหญ้าเจียวหญ้าให้งัวตะเกามาเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่นี่พี่น้องครับผมตัวได้แล้ว ตอนน้ำท่วมแล้ว เอาเลยสังเกตเบื้องต้นไม้ต้นไหล ต้นย่างครับต้นต้นย่าง ใบย่าง
มันก็คือดีนะ คือต้นอาเลืองนี่ต้นอาเลืองมันไม่แถบแบบนี้
ต้นเคยค่าคือยังต้นตะกู มึงหมดพี่ พี่น้องครับผมเอาเดี๋ยวมาเข้ามาลุ้นกันพี่น้องครับว่า ยาด่างนี่ปลาจะถือด่างบ่ปลาน้อยแม่นปลา
ก่อนนะจังกำมะกรูด
ฮะ
ยามไปก่อนจังกำมะกรูด
ยามก่อนยังจะมากูทีหลังบ่จะบ่มันจะว่าเฮียง อ่าไปไปครับยามเพิ่นสิยามด่างให้เบิ่ง
มันมีแนวกด
ยางดังนี่เข้าสนิมเลยพี่น้องครับผมมันเป็นจิตตะลืนที่ยังเต็มดังแล้วจะสิถือเขาบ่ถือ สังเกตเบิ่งครับพี่น้องครับผมเบิ่งของไก่เห็นแต่หลังคามิดเลยพี่น้องครับผมนั่น ของไก่ลุงที่ ถือบ่ดังนี้ดังยังเสียเจ็ดเส้นตีนี่
ยางปากเก้านี่
อืม บ่ถืออย่างนั้นถือตัวเงี้ย เอาขึ้นมาล้างไหม อืม ปีห้อยมันขาดพุ่น บ่คือแล้วเพราะว่าน้ำมันนั่นแล้ว มันเป็นน้ำไหม หาอยู่หากินแหละพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน บ่ได้ขายคือเพิ่นดอก
เอาไม้ดันทางนั้นออกนะคะมันเวียงมาทางสุดเจ้า
อืมเอียงเดี๋ยวเอียงไปเองดอก
มันกินด่างขวกขวก
ไม่หยังไปรวด
เป็นหยังยังไงเดี๋ยวนี้มันบ่ไปนี่แล้ว เอาขาใส่ด่างมันกินด่างวางไหนมันเป็นยังไงบ่มาย่ามใดก็กลัวกันย่ามนั้น
บ่ถือหยังเลยต้นแม่ อืมด่างเจ็ดเส้นตะเกาใส่ไม้นี่ถือ มีน้ำเริ่มจะลงแล้ว จักยังหมุนม้วนอาหับอยู่พุ่น ไอ้ด่างสูตรใดบุญ ด่างนี่เจ็ดเส้นตะเก้านี่ถือ ได้เต็นคู่แล้ว ใหม่ๆ แต่หลังๆนี่เป็นนี่แต่บักหอยมันแต่เงี้ยเพราะว่าด่างเขาต้องเอาขึ้นมาทำความสะอาดอยู่เรื่อย คันบ่ขึ้นมาทำความสะอาดมันก็ เป็นสนิมเป็นขี้กระเตอะเกาะปลาก็สิเหลียวเห็นก็สิบ่ต่ำ เขาต้องล้างให้ใสๆเลย ล้างให้ใสๆแล้วก็ไปกาง ฝุ่นไม่หอมมันเหลียวฟ้า ไปรวดดึงเบิ่งปลาซื้ออย่างนั้นจัง นั่นไหม จะกู้อยู่แม่นติ ด่างนี่ก็หลายปากพี่น้องครับคนคน คนกลางหลายพุ่น เป็นซ้ำทะเลเลยพี่น้องครับผมโอ้ตีนมันต้องขาพุ่น ท่วมหมดเลยโคกหนองหนอกหนองหน้า มึงนกกระซุ่ม นกปากห้าง เป็นได้กินอย่างแน่แล้วนกปากห้าง นี่มองสิกินบ่ กินอยู่ด่างมาไหมมา บรรยากาศธรรมชาติยามมื้อเช้าพี่น้องครับผม นี่ครับ แต่เก่าทางเที่ยวมาเกี่ยวหญ้าทางนี้ล่ะ ข้างห้วยหญ้าล่ะเกี่ยวหญ้าให้งัว สมืองัวก็กินแตะหัวหัน กินกับตะเฟี้ยงไว้ก่อนละพี่น้องครับผม เป็นไงเดินปากนี้บ่ได้เลยติ ปากนี้บ่คือเล่นบ่ มันจะโค้งไปใส่บ่นี่ อันนี้บ่นี่มึงนี้บ่ใช่ติ ทางพี่
เอาแมนอยู่มันหันละดังหน่อยได้บ่ยอม
จนมันการเนาะนั่งหัวเหี้ยไพ่อยู่พี่น้อง พอดีอยู่กลางคนลุงที่ติ มองนี่เป็นถนนนะพี่น้องครับผม ห้องไพ่นำถนนได้นี่ เออบักตูมไหม บักตูมหุ่น
ได้บ่ลุงเตี้ย
เออ
หนูพ่อโต
ดังรักดังผู้ใดคนนี้ นี่
ไม่ใช่โตก่ะ ไปยัง
โอ้
จะแต่แล้วว่าง่ายวะไปง่ายวะ ฮะ เจ็ดเส้นกับฝ่ามือ บ่มีหยังจักโต
มึงจันผู้ใดลอยน้ำมาพุ่น
โอ้ภาษาก็สิอยู่เนี่ย
จันลอยน้ำมา เริ่มดังแล้วมะเริ่มยามบ่ อ๋อจีกเตอะเต็ม
ปากนี่เอามาล้างไว้หมองเก่าอีดอก
ฮะ
ล้างก่อน
นี่ปลาไหมถือปลายังกัน โอ้สองตัวเที่ยงกันเลยพี่น้องครับผม
แค่น้อย
ชื่อที่สื่อสองตัวนี้แล้วเลยเนาะ ซ้ำนี่ ปิ่งกำลังแสบพี่น้องครับปิ่งกำลังหอม
หวาน
นี่ด่างยักเส้นนี่
ตีเส้นค่ะ
สี่เส้นห้าครับอันนี้ด่างสี่เส้นห้า <coughs> ติดก็ตายบ่ โอ้ไม่ไม่ที่นี่
มันมาตายไว้คือปลาเข็งบันนี้
พันไปเคียงนี่ตายเลยติ
รถโดนน่ะเหรอรถถือโดนเหรอมันข้อมันจัว
อืม ผู้ใดใส่อยู่หันที่ตีนวัดป้าพุ่น
คือพญาสุก็เจ้าเริ่มลงหวยแล้วปามลงหวย
ห่วยได้ห่วยเนี่ย
มันหน้าเฟี้ยงเริ่มเนาแล้ว
ปลาเริ่มลงไปหาห่วยแล้ว ยัง พาพี่น้องเบิ้งอยู่เลยพี่น้องครับผม เพียงได้ทางใดน้ำท่วมบ่พี่น้องครับผม อันนี้ก็ถือว่า สังเกตเบื้องต้นไม้ห้อยน้ำลดลงอยู่ประมาณห้าเซนแล้วพี่น้อง
รถซี่ขึ้นมา
น้ำลดทางนี้ครับเพราะว่าทาง โอ้ทาง พนังถนนบ้านสนามจีเพิ่นจะเพิ่น รู้สึกว่า ปิดได้แล้วมั้งเนาะ ครับรู้สึกว่าปิดได้แล้วล่ะครับเบิ่งเฮาเบิ่งเมื่อคืนก็ เมื่อวานก็สามเมตรสี่เมตรเหลือจังนี้กระแสน้ำยังแห้งครับปิดยากแต่ว่าเพิ่นก็ว่า ปิดได้แล้วล่ะครับปิดพอปิดได้ปุ๊บน้ำทางนี้สิลดลงระดับทางน้ำทางนี้สิลดลงแต่ว่าน้ำทางซีได้ขึ้นพี่น้องครับคือมื้อเช้าเฮาได้ไปถ่ายให้เบิ่งทางอ่าอยู่ทางวัดนั่นล่ะเพราะว่า น้ำขึ้นทางพุ่นอีกแล้วครับขึ้นมาฮอด บริเวณวัดแล้วพี่น้อง แล้ว ล่ามนี่ล่ามนี่นี่ แตนล่ามพี่น้องครับอันตรายแตนล่าม ปลายังยัน ปลาอีไทย ถือแล้วครับพี่น้องครับทางนี้หมานครับพี่น้องครับพออยู่ไกลห้วย ปลาสิลงห้วยแล้วพี่น้องครับผม อืมเห็นว่ากระแสน้ำลมพัดมาทางห้วยแล้ว พญดิษใส่ทางไหนวะพญดิษใส่ทางห้วยวันน่าจะความกันติ
หน้าเจ้าของหน้าเราคนละ
อืม อึ๊บ ปักบุ่งมา มันมันเขาจะเพิ่นมาเอา ขนมทางใดออกอะเสียเตือทางใดออก เจ้ายืมเฮียเจ้า
โอ้ยเรื่องของมัน กลางหน้าเรา
บางนี้เพิ่นบ่ออกสิฮัน นี่
อะไรไปไหนให้มันบุญมันดันไม่ไป
ยามไปเรื่อยพี่น้องครับผมจะใส่จากปากว่าใส่สามเต มีสามเส้นหามีสี่เส้นหามีเจ็ดเส้น ปลายังเห็น ปลาเข็งไม่เน่าเปียดเปียดเลยค่ะมันปลาเข็ง เอาไปเลยเจ้าปลดบ้งปลดเจ้าขึ้นไปปลดเจ้าเป็นตีเด่น จะกู้อยู่เป็นตี
ว่าจะตัวเป็นบ่
จะได้ตายมันก็ตายแล้วเนาะ มันข่อยบ่ปลดจักตัวเลยหรอกจังได๋เอาขึ้นไปแล้ว คันปลาเข็งนี่มันก็ตายไว้เนาะปลาเข็ง
ตายปั๊บเลยคน
อืม ปลาเข็งมันต้องขึ้นมาหายใจตลอดเด้
แต่ว่าถ้าครั้ง ก็ยัง อยู่
สังเกตเบิ่งวัดป่าพี่น้องครับ วัดป่าบันทะเยี่ยมหนองข่า
หลวงพ่อเพิ่นสันเขา
วัดป่าบันทเยี่ยมน้องข้านี่น้ำ รอบๆน้ำท่วมหมดพี่น้องครับผมการสัญจรสัญจรไปมากต้องใส่ตะเฮีย นะพี่น้องครับผม เพิ่นออกบิณฑบาตเมื่อพายเฮียขึ้นมาทั้ง หมู่บ้านนะพี่น้องครับออกไปบิณฑบาตนะครับผม ครับยากจะน้อยแล้วพี่น้องครับตัวนี้ครับผมครับจังไดก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนและพี่น้องครับผม ครับเอาได้นำภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะพี่น้องครับ พี่น้อง ผู้อยู่ไก่ซี่ ถือว่า ฝนสิบ่ตกทางเฮาโดยตรง ครับฝนสิบ่ตกทางเฮาโดยตรงแต่ว่าน้ำมันก็มาจากทางสูงครับ น้ำ จากที่สูง ล่อมใหญ่ล่อมย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำนะพี่น้องครับผมทางน้ำ ทาง ชัยภูมิทางขอนแก่นทางเขื่อนอุบลรัตน์พี่น้องครับผมเพิ่นปล่อยน้ำมาต่อเนื่องนะพี่น้อง แต่ว่านั้นนี่น้ำฝนบ่ตกบ่มีพายุหยังก็น้ำก็ บ่มีล่ะพี่น้องครับผม กับเปิดเพิ่นก็ปล่อยมาเป็นธรรมดา ครับคันว่าปล่อยเพิ่นก็อันตรายเขื่อนสิแตก เขื่อนแตกแห่งตะย่านตัวนี้พี่น้องครับผมมาแบบบ่ได้ทันตั้ง ตั้งตัวเลยพี่น้องครับ มาแบบปลาหลาบเลยล่ะ ครับทางนี้เป็นมันตะเยียมครับตะเวนกำลังสิขึ้นพี่น้องครับผมโอ้ยคุณ บรรยากาศ เสียหายหมดแล้วพี่น้องครับเขา น้ำท่วมเขาเสียหายหมด ครับ รอเบิ่งว่า ทางรัฐบาลเพิ่นได้เยียวยาจังใด พี่น้องก็ได้รับความเสียหาย เสียหายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเลยล่ะพี่น้องครับผม พอ น้ำ ท่วมทุก หม่องทุกบ่อนเลย ครับ อยู่ใกล้น้ำท่วม น้ำเอานี่ท่วมเอาปลายังนั่น ปลาเมียหลุดเอาเด่น มันสิหลุดเด้
อยู่บ่นี่
อยู่ดึงให้ดีๆ จับตัวก่อนเลย
อืม
จับตัวไว้
ฮะไปจ่อยตัวหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปอยู่อยู่อยู่นั่นไหม
ตัวน้อยรุดจ่อยโอ้สองตัวพุ่น
ตัวนี้ตัวปิ้งแซ่บเนี่ยหมุนไปหมุนมากินดีดตกเหี้ยจ่อย
<laughs> ปากเสียน้ำเจ้านี่ละ
ภาพตัวพ่องามเลยพี่น้องครับผมนี่ ถือซีเส้นหา ตัวพ่อคนว่าซีเส้นหาบ่อึดอยู่บ่อึดกินเด้นนี่ แม่นบ่
ถึงปากเดียวนี่ละเอ้าเอ้าเอ้าโดดลงเนี่ยซะ
เจ็ด
เสียดายตัวหันเถอะวะ
เจ็ดเส้นกันบ่
ตัวมันสิอยู่แต่ตัวหน่อยก็ยานแต่ระวังตัวใหญ่สิรุด ตัวน้อยรุด
ขี้กระเตือลายก็บ่ถือกันออกไป
เข็งหลดเน่าพร้อมหลดบ่มีตัวใดดี มันก็ตำดังสุดตัวนั้น
เดี๋ยวไปเข็งเต้ไปเข็งตาย
ตำดังมากผม ห่วย เจอเจ็ดเส้นมากลางทาง
ลงกลางเลยข้างห้วยเลย
อืมแม่นอยู่ข้างห้วย ยังบ่ได้เลยได้ทิ้งอย่างเดียว
อืมปลาสิลงห้วยแล้วมันสิต่ำลงห้วย
ทั้งปล่อยถิ่มในน้ำน้ำมันอุดหู ของมัน
คุณ บางนี้เป็นทางน้ำไหลทางคน ทางคนพายเหี้ยผ่านไปผ่านมาต่างหาก ปลายัง ปลาเมียน้อยติ
อืมมีแต่ปลาแม่น้อยทาง มันมาไปเอาดางเจ็ดเส้นกลางเอามาลงกลางทางกัน
อืมพอได้ปลดแล้วพี่น้องครับผม พอได้ปลด การหาอยู่หากิน บ้านเฮาเลยพี่น้องครับผมยังสิล่ะ <coughs> ไอ้หน้าซาโต้กับ บ่ได้แหละพี่น้องครับผมจมอยู่ในน้ำหมดคือเฮานี่สิให้เบิ่งล่ะครับ น้ำท่วมปลายเขาห้องเขาแล้วครับถึงว่าน้ำลง ก็บ่ได้ผลหยังเลยพี่น้องครับผม ก็เลยหาอยู่หากินหาปลาเป็นสิล่ะใส่ดัง พอได้อยู่ได้กินเลยพี่น้องครับผมคันผู้เพิ่นใส่หลายเพิ่นก็ได้ขายเพิ่นล่ะ ใส่หลายใส่เป็นใส่หมานเพื่อได้ขาย ย้อนพุ่นล่ะพี่น้องครับผม
<laughs>
นี่ครับโอ้มึงพี่น้องครับปึ้งบ้าน ตีนบ้านเลยพี่น้องครับผม ตะเกานี่เขียวขจีไปด้วยต้นเขา ด้วยต้นผลไม้รากไม้โคกหนองนา หนองปลา หมองนี้เป็น ตะเกาเขาเลี้ยวไปกำกับมือนี่เป็น เขากำเพิ่นครับ เป็นเขากำมีเป็น สวน ผักบุ้งผักบุ้งแก้วเพิ่นอยู่ซื่อนี่เสียดายครับพี่น้อง เสียดายเสียหายหลาย บ่เสียหายหลายเสียหายหมดล่ะพี่น้อง ปลาเข็งตายตลอดเล่นบ่ปลาเข็ง
ตัวดีที่สุด
ปลาเข็งนี่ถือตายเลย
ถือแต่เย็นเมื่อวาน
เอาไว้สนิทพี่น้องครับผมพอกันไหมนะพี่น้องครับผมแต่แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน ที่ ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะพี่น้องครับผมครับสิ่งที่เราบ่อยากให้เกิด จากภัยธรรมชาติมันก็เกิดนะพี่น้องครับผมครับสิ่งที่บ่แน่นอน ก็คือสิ่งที่แน่นอนสิ่งที่นอนก็คือสิ่งที่บ่แน่นอนนะพี่น้องครับผมจังได๋ก็ ขอให้ทุกท่านทุกคน ดูแลกันไปนะพี่น้องครับผม อุดหนุนเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันครับ เป็นกำลังใจกันให้กันซึ่งกัน พี่น้องครับผม บ่ บ่เบียดเบียนกันนะพี่น้องครับผมครับมีหยังก็หยิบยื่น ช่วยเหลือกันนะพี่น้องครับผมช่วง ในภาวะจังซี่ ครับบ่ช่วยเหลือกันตอนนี้ก็บ่รู้สู้ว่าเสื้อสิเหลือช่วยเหลือกันตอนใดนะครับผมช่วยเหลือกันน้ำทุกข์น้ำยากครับ เห็นอกเห็นใจกันนะพี่น้องครับผมครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ทุกท่านทุกคนเลยครับผมอู้ปลาบอนครับพี่น้องส่งถ่ายเพิ่น ให้ปลาบอนครับผมอ่ะ พบกันใหม่พี่น้องครับผมจะได้ก็กดติดตามกดไลค์ด้วยพี่น้องครับผม กด subscribe ด้วยพี่น้องเด้อติดตามให้แน่ครับจะได้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจุดนี้ครับผม วันนี้อีสานโสเหร่เฮากะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ